สวัสดีเจ้า วันนี้อัญจะพาทุกคนมาผ่อต้นสะแลสายนะคะ อันนี้สะแลสายนะ สะแลป้อมนี่อยู่แหมสวนนึ่งนะเจ้า อันนี้สวนนะข้างทางนะเจ้า ของเปิ้นถ่ายเนาะ บางคนก็ยังบ่เกยเห็นนะเจ้า สะแลเป็นไม้พุ่มนะเจ้า อ่า ออกดอก อ่า หนึ่งปีมีหนึ่งฤดูกาลนะเจ้า จะออกในช่วงหน้าหนาวเนาะ สะแลนี่ก็อยู่ในช่วงมกรากุมภานะเจ้า อันนี้ยังบ่แก่ดีเตื้อนะเจ้า ยังอ่อนๆอยู่เนาะ อ่า เดี๋ยวได้ถ่ายไอ้สะแลสายเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปผ่อสะแลป้อม
อันนี้สะแลปี้กะ
อ่า บ่ใจ้ เจ้าของสวนอยู่ตังในปุ๊ อันแก่แล้วนี่ของยายมาปู้นน่ะแก่ อันนั้นสะแลป้อม อันนี้สะแลสาย
อ๋อ นี่สะแลสายมันเหมือน
อันนี้สะแลสายยังบ่แก่เตื้อ ถ้าเอาไปแก๋งมันบ่ลำ มันมื่น สวนน่ะ สวนยายมาปู้นแหมต้นนึ่งอะ มันเป๋นเม็ดเป๋นเม็ด อันนั้นแก๋งลำ
เจ้า
อันนี้มันอ่อนๆ อยู่
มันซอยเนาะ
สะแลซ้อย
อันซอยนี่มันบ่ลำกะเด้
ฮะ
ซอยนี่มันบ่ลำกะอย่างไร
มันก็ลำเหมือนกั๋น แต่อันนั้น มันก็ลำเหมือนกั๋น แต่มัน ถ้ามันแก่หน่อยมันจะลำกว่านี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะสะแลซ้อยหรือสะแลสายนะคะ มันอ่อนๆ อยู่นะ ประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะแก๋งได้แล้วนะคะ ถ้าแก๋งตอนนี้มันจะมื่น มันบ่ลำนะ เป็นไม้เป็นพุ่มนะคะ เวลาเฮาเก็บ เฮาก็จะเก็บประมาณนี้ค่ะ เก็บเป็น เป็นเนี่ยค่ะ เปิ้นฮ้องหยังก่อ เป็นเข็ด เป็นเข็ดกะ อันนี้คือต้นสะแลนะ ต้นสะแลเป็นไม้พุ่มนะเจ้า พุ่มเดียวกิ๋นทั้งหมู่บ้านเลยนะเจ้า ออกเต็มต้นเลยนะเจ้า ก่ำลังแก่ก่ำลังกิ๋นเลยนะเจ้า แต่เจ้าของยังบ่มาเก็บเตื้อนะเจ้า อันนี้สวนยายมานะเจ้า วันก่อนเรียกชื่อผิดนะเจ้า วันก่อนฮ้องยายนางเนาะ สวนของคุณยายมานะเจ้า ปี๋ตี้แล้วอันมาเก็บนะเจ้า บ่ใจ้มาเก็บ มาเจอยายพอดีก็เลยอู้กั๋นเมินเลยเนาะ วันนี้ยังบ่เจอยายเตื้อนะเจ้า น่าจะ เปิ้นน่าจะเตรียมอะหยังก่อ สำรับกับข้าวนะ วันพูกวันศรีเป็งเปิ้นจะไปวัดไปวากั๋นนะเจ้า ก็เลยมีเวลาได้เก็บนะเจ้า เวลาเก็บนะคะ ก็ ก็จะเอามีดฟันเป๋นกิ่ง เป๋นกิ่ง เป๋นกิ่ง แล้วก็เอาไปเก็บไว้ตี้บ้านนะเจ้า แต่ละปี๋ก็ต้องแต่งกิ่งนะเจ้า ถ้าบ่แต่งกิ่งพุ่มมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆ นะเจ้า เดี๋ยวอัญจะพาดูเม็ดใก้ๆ นะเจ้า ว่ามันเป๋นจาใดนะเจ้า อันนี้คือลักษณะป้อมนะเจ้า หรือว่าสะแลเม็ดนะเจ้านะคะ มันจะเวลาเก็บ เฮาก็เก็บไปทั้งยอดอ่อนทั้งเม็ดนะเจ้า เม็ดมันก็น่าจะเป๋นดอกเนาะ ส่วนยอดอ่อนนี่ก็กิ๋นได้นะเจ้า มันจะมียางจักหน้อยนึ่งนะเจ้า นะคะ มีใบอ่อนนะคะ ก็คล้ายๆยอดอ่อนของผักนั่นแหละเจ้า แต่แต่ถ้าบางอันก็บ่มีไอ้บ่มียอดอ่อนเลยนะเจ้า มันจะมีเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยนะเจ้า อันนี้เป็นของสวนของคุณยายมานะเจ้า ปีที่แล้วเจอกันนะเจ้า ปีที่แล้วอันก็แวะถ่ายอยู่เนาะ แต่เฮาด้วยความที่เฮาบ่คุ้นเคยเนาะ เฮาก็เลยอู้กันสักกำเดียว ที่ไหนได้ก็ญาติกันนี่แหละ เออ เนี่ยค่ะ ต้นเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ อ๋อ เป็นกิ่งเป็นก้านนะเจ้า เวลาเฮาเก็บผลผลิตก็คือเอามีดเลาะลอกกิ่งน้อยนะเจ้า แล้วก็หั่นกิ่งลงมาตัวนะเจ้า บ่ต้องเสียดายนะเจ้า ผักไม้ไส้เครือนี่คือยิ่งฟันกิ่งยิ่งแตกหน่อนะเจ้า ปะโถพระโมสังโฆ อ่า หน่วยเจมจิเจมจิตนั่นสแลหมดเลยนะเจ้า อันนี้ก็ถ้าเก็บกันจริงๆก็ได้เป็นโกยเลยละ อ่า สแลที่นี่ก็มีราคาแพงเนาะ ขายกันเป็นลิตรนะเจ้า ลิตรละหกสิบบาท แต่อันบ่ได้ขายนะ ไม่ใช่ส่วนเฮาเนาะ มาถ่ายให้พอบ่ได้ว่าหน้าตาสแลเป็นจะได้นะเจ้า วันก่อนถ่ายไปก็ถ่ายกิ่งกับเมล็ดนะเจ้า อ่า คนก็อยากเห็นเป็นพุ่มมันเป็นจะได้ อ่า วันนี้เป็นพุ่มแล้ว ถ่ายให้เป็นพุ่มเลยนะเจ้าเนี่ยค่ะ ลักษณะพุ่มสแลนะ สแลเป็นไม้พุ่มนะเจ้า มีอายุยืนนะเจ้า ถ้าดูแลรักษาลำต้นดีๆ แต่งกิ่งไปเรื่อยๆ ก็อยู่ได้เป็นสิบสิบปีนะเจ้า วิธีขยายพันธุ์ก็ตัดกิ่งนี่แหละไปปักขี้ดินนะเจ้า เขาเรียกปักชำนะ หรือจะใช้วิธีตอนกิ่งก็ได้นะเจ้า ปลูกง่ายอยู่นะเจ้า แต่ที่บ่นิยมปลูกกันเพราะว่าพุ่มมันใหญ่ เปิ้นฮ้องว่าโคมันใหญ่นี่แหละเจ้า ถ้าปลูกในบ้านในจองมันเติกนะเจ้า ต้องปลูกตามไร่ตามสวนนะเจ้า ปลูกสักสองต้นนี่เข้าท่าเลยนะเจ้า ท่านก็ตั้งใจมาถ่ายสแลโดยเฉพาะนะ ตอนแรกมันบ่มีแดดนะเจ้า เออ เฮาก็เออ มันบดแดดร่มลมตกเนาะ ก็กะจะมาถ่ายเป็นว่าแดดออกนะ ถ้าแดดออกมันจะอะหยังก็ย้อนแสงจักน้อยนึงนะคะ นี่ก็หน้าตาสแลนะคะเนี่ย อ่า คนเมืองนิยมเอาไปแกงส้มนะเจ้า แกงใส่ปลาแห้งนะเจ้า แกงใส่ปลาแห้งกับแกงส้มคือเก่านั่นแหละเจ้า ใส่ส้มมะขามเปียกเนาะ หรือว่าเป็นส้มอะไรอย่างก็ เอ่อ ส้มมะเขือเทศ มะเขือส้มน้อยนะเจ้า หรือว่าจะใส่บะนาวแตนก็ได้นะคะ เป็นเส้นเป็นสาย อันนี้เป็นหองว่าสแลเม็ดนะจ๊ะ แต่วันก่อนแกงกันไปแล้วเนาะ ป้อบ่ค่อยมักนะเจ้า อันก็เลยบ่ค่อยได้แกงบ่อยนะเจ้า แต่แกงไปสองรอบสามรอบแล้วแกงสแลหัวดูนะคะ อันนั้นเปิ้นออกก่อนนะเจ้า อันนี้ก็คือออกตามธรรมชาตินะเจ้า ก็คือว่าออกในช่วงเดือนนี้ค่ะ เดือนไอ้ อ่า ปลายมกรากุมภานี่แหละ มันจะออกนะเจ้าสแลเนาะ พอสะแลเสร็จแล้วก็ผักเหือดผักฮีนะเจ้า บ้านเฮาก็สลัดใบแล้วนะเจ้า ผักเหือดผักฮีนะเจ้า คือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูแล้งเนาะ ใบไม้ผลัดใบนะเจ้า ถ้าสะแลเนี่ยเฮาบ่เก็บเกี่ยวนะเจ้า อ่า เม็ด เม็ดกลมๆเนี่ยมันก็จะสลัดออกไปนะเจ้า แล้วมันก็แทงยอดตรงปลายเห็นไหม อ่า ก็เป็นยอดเป็นใบออกมาแทนนะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าสะแลเม็ดสะแลหน่วยนะเจ้า อ่า พุ่มตะกี้ต่ำจะดีนะเจ้า พอดีคนมันเยอะนะเจ้า อันบ่ชอบถ่ายคลิปคนเยอะนะเจ้า อู้บ่ออก <laughs> ก็เลยย้ายมาถ่ายของสวนยายมานะเจ้า ชื่อสวนเพชรรัตน์ เออ แต่เจ้าของสวนชื่อยายมานะเจ้า ปีที่แล้วคุณยายก็มาเก็บมาเกี่ยวตรงเนี้ย อู้กั๋นจัดเมินนะเจ้า อู้ไปอู้มาก็กลายเป็นญาติพี่น้องกั๋นนี่แหละเจ้า ด้วยความตี้เฮาบ่ได้อยู่เมินเนาะ บ่ได้อยู่บ้านเฮานะเจ้า ปิ๊กมาอยู่ก็เลยบ่ค่อยได้ฮู้จักใผนะเจ้า แล้วอันก็บ่ค่อยได้ออกจากบ้านไปไหนนะคะ นะคะ หน้าต๋าต้นสะแล ก็เดี๋ยวเฮาไปปิ๊กไปถ่ายต้นน้อยแหมกำเนาะ อันนี้มันสูงล้ำไปนะ มันถ่ายบ่ชัดเจนนะเจ้า อันนี้คือหน้าต๋าสะแลตี้ยังบ่สลัดใบเตื้อนะเจ้า บางส่วนก็สลัดใบแล้วนะเจ้า ส่วนข้างบนก็เก็บกิ๋นได้แล้วนะเจ้า อันนี้สลัดใบต๋ามธรรมชาติเนาะ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้น เปิ้นฮ้องหยัง เปิ้นชอบพ่น หื้อแบบใบมันสลัดแล้วมันจะออกเร็วนะเจ้า มันเร่งฟักเร่งยอดอี้แน่ แต่มันก็ยังมีสารเคมีนะเจ้า แต่อันนี้ก็คือสลัดใบต๋ามธรรมชาตินะเจ้า อ่า สะแลโคนี่นะเจ้า หรือว่าเถานี้เป๋นของ ของแม่เพื่อนนะเจ้า เพื่อนรุ่นเดียวกั๋นนี่แหละ เจ้าหมู่เดียวกั๋นนะเจ้า อันนี้ยังฝั่งตรงนี้ยังบ่สลัดใบเตื้อนะเจ้า แต่ถ้าบนปุ้นน่ะ บน บนดอย บนสวนปุ้นก็แก่สามารถเก็บเอาไปแก๋งได้แล้วนะเจ้า แต่ว่าบอกเจ้าของมันแล้ว บอกว่า เออ บอกว่าสะแลออกแล้ว เก็บไปแก๋งได้เลยนะเจ้า สะแลมันอยู่ข้างทางนะเจ้าเนี่ย อันก็เลยแวบถ่ายนะเจ้า ส่วนแก๋งสะแลเนี่ยแก๋งไปหลายรอบแล้ว อันกิ๋นสะแลหัวดู่ไปหลายรอบนะเจ้า แล้วพ่อบ่ค่อยมัก ก็เลยบ่ค่อยได้แก๋งบ่อยนะเจ้า เดี๋ยวก็จะมีกั๋นแหมสักคาบนึ่งอยู่นะเจ้า แต่เดี๋ยวอันจะพาไปดูต้นน้อย ตะกี้บ่ได้ถ่ายดีเต้าใดนะเจ้า คือเวลาถ่ายคลิปอะ อันบ่ค่อยชอบคนเต้าใดนะเจ้า เพราะว่าพอมีคนปุ๊บ อัน อันก็ขี้โม้เลยนะเจ้า ก็อู้กับคนแหนะเจ้า ก็ลืมเรื่องสะแลไปเลยนะเจ้า อ่ะ อันนี้มาดูสะแล ลักษณะสะแล ใบสะแล โขสะแลนะเจ้า <laughs> อันที่ยังบ่ได้สลัดใบนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่มันสลัดใบแล้วนะเจ้า ตอนแรกก็แดดร่มลมตกจัดดีนะเจ้า คือมันจะบ่ได้บ่ย้อนแสงเนาะ อันนี้ เออ ปรากฏว่ามาถ่ายปุ๊บแดดออกแล้วเจ้า ว่าเป๋นหยังนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นน้อยนะเจ้า อันนี้เอามาดูกันแถมรอบนึงนะเจ้า ปรากฏว่าต้นนี้ไอ้สวนเจ้านี้มันมีสองต้นนะ ต้นข้างหน้าอันคือสะแลเม็ดสะแลป้อมนะเจ้า อ่ะส่วนตั้งปุ้นเป็นสะแลสาย อันนี้ถ่ายกันใหม่แถมรอบนะตะกี้แบบคนมันนักนะเจ้า อันบ่ค่อยชอบนะเจ้า เนี่ยสะแลป้อมก็อยู่เนี่ยค่ะ เป็นเส้นเป็นสายเป็นฟักเป็นฟักเป็นฟักเนี่ยค่ะไม่ใช่เป็นฟักดิเป็นอย่างเหรอเป็นช่อเหรอโอ้ ห้องมาถูกมาเธอจ้างมาเตอะนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะ สะแลนะมันจะออกตามเป็นเคสเป็นเคสนะเจ้า มันจะคล้ายๆเหมือนเมล็ดอะ รสชาติเหมือนบะเดืออ่อนนะเจ้า นิยมไปแกงส้มใส่ปลาแห้งนะเจ้าใส่หมูสามชั้นนะเจ้า บางคนก็มักบางคนก็บ่มักนะมันก็คือยอดผักนี่แหละเจ้า ส่วนผักเหือดเดี๋ยวมีรสชาติเปรี้ยวเนาะส่วนสะแลเนี่ยจะมีรสชาติมันๆนะเจ้ามีรสชาติแค่มันนะเจ้า แต่ถ้าแก่เกินไปมันจะกลายเหนียวๆนะเจ้าเนี่ยค่ะมันจะเป็นไม้พุ่มนะเจ้า พอสลัดใบมันจะเป็นเคสเป็นเคสจะอี้เลยนะเจ้าตอนแรกอันบอกว่าต้นนี้เป็นสแลปป้อมนะเจ้า คือไอ้ตรงตรงโน้นนะที่เขาถ่ายตะกี้เป็นสแลสายนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะ ตะกี้มาถ่ายมันก็แดดร่มจะดีเนาะคนมันนักแล้วปิ้งมาถ่ายทำไมนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ สแลนะคะ อาหารขึ้นชื่อของทางเหนือนะจ๊ะอ่าประเดี๋ยวนี้เห็นเปิ้นขายกันนะจ๊ะลิตรละประมาณหกสิบบาทนะจ๊ะอันบ่ได้ขายนะอันถ่ายก็พอบ่ได้นั่นบ่ใช่สวนเฮานะสวนไอ้ข้างทางนะสวน อ่าเจ้าของสวนอยู่ในสวน <laughs> ขออนุญาตเรียบร้อยนะจ๊ะ นะคะส่วน สแลสายก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเห็นก็ถ้าบ่เห็นเดี๋ยวอันจะขยับกล้องเข้ามา ขยับกล้องเข้ามาเนาะ อุ้ยพระอาทิตย์หลบแล้วค่ะ โอเค อ่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์หลบก่อน <laughs> ถ้าปัดลบมันจะย้อนแสง อันนี้ก็คืออาถามว่าต้นหรือเถาก็คล้ายๆกันนะเจ้า แต่ลักษณะมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าสะแลสายค่ะ มันจะเป็นเส้นเป็นสายนะสะแลสายหรือสะแลสร้อยนะเจ้า รู้สึกเพี้ยก็จะกินด้วยนะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> หรือว่าเขาเป็นกันอย่างนี้หรือเปล่า อ่าถ้าแก่แล้วมันก็มีรสชาติมันๆเหมือนกันนะเจ้า บางคนก็บอกว่าสะแลสายหรือสะแลสร้อยแกงลำนะเจ้า บางคนก็บอกว่าสะแลป้อมแกงลำนะเจ้า ส่วนของอันเจออย่างก็กินได้หมดนะเจ้า นะคะ อ่า อันนี้เปิ้นไอ ออกเป็นสายก่อนนะเจ้า แล้วตรงกลางก็คือยอดนะคะ ยอดเป็นใบ ถ้าเขาทิ้งแก่ไปแล้ว ก็จะแตกใบนะ กลายเป็นต้นไม้ธรรมดานะเจ้า สะแลเป็นไม้พุ่มนะเจ้า ถ้าดูแลลำต้นดีๆ ก็จะมีอายุเป็นสิบสิบปีนะปลูกครั้งเดียวกินได้สิบปีนะเจ้า วิธีขยายพันธุ์ก็อย่างที่อันบอกก็คือ ตัดกิ่งแก่นะเจ้า ปักชำนะเจ้า หรือว่าตอนกิ่งได้เลยนะเจ้า แต่นิยมจะปลูก ตามสวนนะเจ้าบ่นิยมปลูกกันในบ้านนะเจ้าเพราะว่าสะแลมีพุ่มใหญ่นะเจ้า ถ้าเนื้อที่ในบ้านมันน้อยมันพองมันเติกเลยนะนิยมกันปลูกในสวนนะเจ้ามันจะบอกเก๊กะนะว่าพุ่มมันใหญ่แล้วก็ อันนี้ก็จะใหญ่ไอ้จะใหญ่น้อยกว่าของสวนยายมาน้อยนึงเนาะอันนี้อาจจะต้นน้อยกว่านะเจ้าแต่ก็ออกเต็มต้นนะเจ้าน่าจะอยู่หลายปีนะแม่บอกว่าอันนี้เป็นสแลสายโอ๊ยแม่ ครบ ลุง อันนี้สแลสาย สแลสร้อย ไม่อยากขยะเหรอ ฮะ ขยะนะบ้านแม่น้อยปุ้มก็มีสแลอันนี้มันอ่อนอยู่
บอกอัน มาเก็บคนเดียวอ่ะ
มันเก็บลงมาทาย
อ๋อมาถ่าย
เออมันอ่อนอยู่เนี่ย
โอ้มันน้อยอยู่เนี่ยอันเนี้ยมันสะเล
อันนี้สแลสร้อย
สะเลซอยบ่อย่าได้หามาใส่เอ๊ะ
ถ้าถ้าถ้าจะกินอะบ้านแม่น้อยปุ้ม ไม่รู้
หามาเก็บสะเล
เออมาถ่ายไม่ได้ คุณลุงพี่ชายของแม่ เขาเขาคิดว่าอันมาเก็บนะครับเปล่าหรอก มาถ่ายตอนแรกเขานึกว่าอันมาเก็บเขาจะมาช่วย อุปสรรคในการถ่ายทำคลิปนะครับวันนี้สามกระตุก กว่าจะได้คลิปหนึ่งคลิปก็ประมาณนี้ไม่เป็นไรนะ ธรรมชาติธรรมชาติพูดไปถึงไหนนะลืมไปแล้วเนี่ยเออ เออ ลืมไปแล้วที่พูดเมื่อกี้นะเอาเอามาเอากันใหม่นะคะอันนี้ก็คือสแลสายนะคะวันนี้ก็เก็บ เก็บภาพไอ้สแลสายมาฝากนะเอาวันก่อนอันมาถ่ายตรงนี้แล้วโดนไอ้หนามมายาลาบเกี่ยวนะคะ น่าจะมียาฆ่าหญ้านะ เป็นแผลเลยค่ะเป็นตุ่มน้ำใสๆใสๆค่ะ กว่าจะหายสามวันนะ ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็งงว่ามันฉันมาทำอะไรที่นี่อะมันก่อนมาถ่ายแล้วเนาะหมาน้อยมันเห่าแล้วมีหลายตัวเลยเลยถ่ายประสะดวกนะจ๊ะโอเคจ้าวันนี้อันก็เก็บบรรยากาศอ่า อะไรอย่างก็ ต้นสะแลมาฝากนะจ๊ะของกินคนเมืองนะบางคนก็เห็นแต่เม็ดนะจ๊ะบ่เห็นต้นนะจ๊ะ วันนี้กะอันนี้มามาดูว่าต้นสะแลหน้าตาจะได้นะสะแลเป็นไม้พุ่มนะจ๊ะหนึ่งปีนะจ๊ะออกดอกให้กินหนเดียวนะจ๊ะอ่าฤดูกาลสะแลก็อยู่ในช่วงนะคะปลายมกรากุมภานะจ๊ะพอหมดกุมภาก็หมดเลยนะจ๊ะก็คือจะแก่เนาะก็คือฤดูกาลใบไม้ผลัดใบนะจ๊ะพอแก่ปุ๊บก็เป็นใบไม้ทั่วไปแล้วก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะจ๊ะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าวันนี้ก็เอาสแลมมาฝากนะจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้า